สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับผมปั๊มยอดไลค์นะผม Facebook นะ ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ใช้แค่ลิงก์นะครับ ไม่ต้องใช้รหัส Facebook ของเราไม่ต้องใช้โทเค็นนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% เลยนะครับสำหรับวิธีการนี้นะ ก็อันดับแรกเราต้องเข้าไปตัวหน้าเว็บไซต์เราจะทำการปั้มไลค์กันก่อนนะครับ ก็เข้าไปตัวของ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลย KMM นะครับ-TH นะครับ แล้วก็ตัวเว็บจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ ตัวหน้าเว็บไซต์เขียนว่าเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามนะครับผมครบทุกโซเชียลนะครับสั่งงานได้ 24 ชั่วโมงเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวก Facebook TikTok YouTube Instagram VK IG ต่างๆนะครับผมก็คือได้หมดเลยนะครับ ก็ในส่วนของตรงชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านนี้ถ้าใครยังไม่มีนะครับทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้ฟรีเลยนะครับ ก็กรอกข้อมูลรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็ติ๊กถูก2ตัวนี้ทำการสมัครได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนนี้ผมขอเข้า ตัวเว็บไซต์กันเลยนะครับ ล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมตอนนี้ผมเหลือยอดเงินนะครับอยู่ที่356 บาทเนาะก็เดี๋ยวนี้เราจะมาทดสอบนะครับผมปั้มไลค์นะครับผม ก็เราเลือกไปในหัวข้อหมวดหมู่นะครับผม Facebook บริการแนะนำของ KMM-TH นะครับราคาถูกนะครับอันนี้นะ ก็ตรงบริการนะครับผมก็จะมีมากมายผมถูกใจโพสต์หลายแบบมากมายก็ลองอ่านรายละเอียดกันดูได้ผมเรากดไปปุ๊บมันก็จะมีรายละเอียดแจ้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเพิ่มติดตามคอมเมนต์บริการคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือมีครบหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาขอลองใช้บริการตัวนี้ด้วยกันนะครับผม4597นะครับผมบริการนี้นะถูกใจโพสต์นะครับผม แล้วก็ความเร็วเร็วถูกนะครับผมตรงนี้เลย เดี๋ยวผมไปใช้ตัวนี้ดีกว่าทุกคนราคาแค่42 บาทเองนะครับเพราะว่าถูกกว่าตัวนี้นะตัวนี้45ตัวนี้42เดี๋ยวขออันนี้แล้วกันเนาะเขาบอกว่าขึ้นเร็วนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะว่าขึ้นเร็วจริงหรือเปล่านะครับ บริการที่4812นะครับตรงนี้นะ กดไปเลยครับก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ได้ส่งตรงลิงก์นะครับเราก็ไปเอาลิงก์โพสต์ของเรามาผมลิงก์โพสต์หรือว่ารูปโปรไฟล์หรือว่ารูปธรรมดาอย่างเงี้ยก็คือได้หมดเลยผมว่าจะเป็นพวกวิดีโอรูปโปรไฟล์รูปหรือว่าเป็นโพสต์ธรรมดาก็ได้นะครับก็เดี๋ยวผมขอโพสต์ใหม่แล้วกันเนาะไม่ได้โพสต์อะไรมานานแล้วนะครับผม เป็นอะไรดี ไม่รู้จะเอาอะไรขอเป็นอีโมจิแล้วกันนะครับ 2ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้เปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับไม่งั้นจะปั๊มไม่ได้นะครับ ทำการโพสต์เรียบร้อยครับผมก็สำหรับใครที่ในคอมก็สามารถทำตามได้เลยนะครับส่วนใครที่ในมือถือนะครับผมให้กดตรงจุด3จุดนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์มานะครับส่วนในคอมนะให้เรากดตรงเวลาตรงนี้1ทีนะครับ ตรงลิงก์ URL ด้านบนนี้เราก็จะได้ลิงก์ที่เราทำการปั๊มมาผมก็ทำการคลิกขวาแล้วก็คัดลอกได้เลยนะครับตรงนี้นะง่ายมากๆเลยครับ และเพียงเอาลิงก์เราไปใส่นะครับผมเนี่ยครับผมอย่างที่บอกว่าไม่ต้องใช้โทเค็นไม่ต้องล็อกอินรหัสเฟซของเราเลยนะครับเพียงแค่ใส่ลิงก์โพสต์ของเราที่ต้องการปั๊มก็คือได้เลยนะครับคือดีมากๆเนาะ ปริมาณต้องการเท่าไหร่นะครับ200ไป200นะครับผม200ไลค์ค่าบริการแค่8 บาทเองนะครับทุกคนคือแบบถูกมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองทำการกดสั่งซื้อกันดูนะครับตรงนี้นะ ไปเลยครับ หลังจากเรากดสั่งซื้อแล้วนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างสีเขียวแบบนี้นะครับผมระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว เท่านี้เราก็รอยอดขึ้นได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการดูประวัตินะครับ ก็เรามาตรงฝั่งซ้ายมือของตรงประวัติการสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าสถานะคืออะไรนะครับผมอันนี้ก็คือกำลังประมวลผลนะครับผมก็คือรอยอดขึ้นนะครับ บริการลงใช้บริการไหนปริมาณเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เริ่มนับตอนที่เรามีกี่ไลค์นะครับวันนี้ก็จะบอกหมดเลยนะ ค่าบริการเท่าไหร่ลิงก์ไหนนะครับผมตรงนี้นะ ก็ในส่วนนี้ก็รอยอดขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะมีเพื่อนอยากแนะนำเพื่อนมานะครับ นี่ครับผมตัวเว็บไซต์นี้มีแนะนำเพื่อนให้ด้วยนะครับ เราก็จะได้ค่านายหน้า อัตราการแนะนำ 5%เลยนะครับผมจากยอดที่เพื่อนๆใช้งานนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเนาะได้ทั้งปั๊มไลค์ได้ทั้งเป็นนายหน้าด้วยเลยนะ หรือใครจะเอาไปรับปั๊มบริการต่อก็ได้นะครับผมก็คือสะดวกสบายมากๆเนาะแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการแบบเพิ่มความน่าเชื่อถือนะครับผมก็มีให้ครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกเพิ่มติดตามเพิ่มอิโมจินะครับผมอะไรต่างๆเงี้ยผมมีหมดนะไม่ว่าจะเป็นพวก Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับผมคือแบบมีเยอะมากจริงๆนะครับเนี่ยครับผมมีเยอะมียันทวิตเตอร์เลยนะทุกคน ก็ใครต้องการใช้บริการไหนก็ลองเข้ามาใช้กันดูนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างนะครับผมถ้าใครมีปัญหาตรงไหนนะครับผมกดตรงตั๋วช่วยเหลือนี้ได้นะ พิมพ์เรื่องให้เราพบไปนะครับผมอย่างเช่นเราเติมเงินไม่เข้าหรือว่ายอดขึ้นช้าอะไรเงี้ยก็พิมพ์หัวเรื่องได้เลยนะครับหรือว่าจะติดต่อฝ่ายสนับสนุนผ่านทาง LINE ก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะมี LINE ให้ติดต่อแอดมินอยู่ครับผมก็ซึ่งช่องทางการติดต่อแอดมินก็คือมีหลายทางมากๆนะผมสะดวกสบายแน่นอนนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้ก็คือดูแลลูกค้าดีนะเท่าที่ผมลองทักไปคุยอะไรเงี้ยเขาก็ให้คำปรึกษาดีนะครับตรงนี้นะ แล้วก็อีกอย่างนะผมวิธีการเติมเงินอันนี้เดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลยแล้วกัน วิธีการเติมเงินอันนี้คือง่ายมากทุกคนเราก็เลือกช่องทางต้องการเติมนะครับก็เขามี4ช่องทางเนาะเป็นสแกน QR Code TrueMoney Wallet อังเปา Wallet บัตรเครดิตบัตรเดบิตเราต้องการไหนก็เลือกอันนั้นนะครับอย่างเช่นต้องการสแกน QR Code ปุ๊บเรากดมามันก็จะมีคำแนะนำนะครับผมวิธีการเติมเงินยังไงบอกอยู่นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็มีโบนัสให้ด้วยนะทุกคนเติม 1,000 นะครับผมได้โบนัสฟรี 3% เลยนะแล้วก็ถ้าเติม 5,000 ขึ้นไปก็คือได้โบนัสฟรี 5% เลยนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆเนาะ โอเคผมก็เดี๋ยวในส่วนนี้ผมขอไปดูประวัติการสั่งซื้อก่อนนะครับ กำลังประมวลผลอยู่ก็ไม่เป็นไรผมขอลองดูตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเคยอดไลค์ยังไม่ขึ้นนะครับผมที่เขาบอกก็ประมาณ กี่นาทีนะเดี๋ยวผมขอไปดูสักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง เวลาเฉลี่ยเมื่อกี้รู้สึกว่าจะประมาณ1ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็รอขึ้นได้เลยนะครับ ตึก เมื่อประมาณ เวลาเฉลี่ยตรงนี้ก็คือเวลาที่มีปัญหานะครับผมก็สูงสุดจะไม่เกิน4ชั่วโมงก็คือจะเสร็จสิ้นนะครับผมแต่ว่า ในนี้เขาบอกว่าทำงานทันทีนะครับผมก็อาจจะเริ่มทำงานทันทีแล้วก็ถ้าช้าสุดๆก็คือไม่เกิน4ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าจะขึ้นตอนไหนนะครับผม โอเคครับผมไปดูบริการ อันนี้ก็กำลังประมวลผลอยู่นะครับ เดี๋ยวขอลองรีหน้าดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าสถานะเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะ ตอนนี้สถานะก็คือเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นกำลังดำเนินการแล้วนะครับ ผมในส่วนนี้ก็เราลองกลับไปดูตัวหน้าของ Facebook เรานะครับ กดตรงลิงก์นี้เลยก็ได้นะครับ เมื่อกี้เรามี0ไลค์นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา 95 แล้วนะครับ ทุกคนนี่นะครับผมก็คือขึ้นเร็วมากๆใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับผมแล้วก็ยังขึ้นเรื่อยๆอยู่เลยนะครับ ตรงนี้นะก็ถ้าพ่อค้าแม่ค้านะผมอยากเพิ่มความน่าเชื่อถือนะ ตรงนี้ก็คือช่วยได้มากเลยนะครับ เวลาเราโพสต์อะไรไปอย่างเงี้ยแล้วมีคนมากดไลค์ไวๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหดูนี่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือรอครบตามจำนวนที่เราสั่งซื้อได้เลยนะครับตรงนี้ขึ้นที่ 129 แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือปล่อยรอเลยครับผมโอ้โหเด้งมา 137 แล้วนะครับผมโอ้โหขึ้นเร็วมากๆนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวนะครับผมมาแนะนำเว็บปั้มไลค์เว็บปั๊มติดตามดีๆแบบนี้นะครับก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมส่วนใครมีปัญหาตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าต้องการให้ผมทำคลิป เกี่ยวกับบริการไหนก็คอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ